ต่อไปนี้ผู้ใหญ่จะขอกล่าว ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า
ทางการเขาสั่งมาว่าอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันระดมสมองเพื่อเฟ้นหาของดีในแต่ละชุมชนเพื่อนำเสนอรัฐบาล จะได้ไปต่อยอดในการประชุม APEC เขาแต่ที่ชาวบ้านเขาเสนอมาเนี่ย <laughs> ผมยังไม่เห็นจะมีอะไรบรรเจิดเลยผมก็เลยต้องมาหาเจ้าลินปราชญ์ชาวบ้านเพื่อนผมสักหน่อย <sighs> ไม่รู้ว่ามันออกจากป่ามาหรือยัง
ยังเลยผู้ใหญ่ พี่รันแทนได้ไหมอ่ะ
เอ็งก็รู้ว่าเขาไม่ถูกกับมัน
แต่พี่รันมักมีไอเดียดีๆเสมอนะผู้ใหญ่ เพื่อชาติและสิ่งแวดล้อมนะผู้ใหญ่
มามา
เออเปล่าเปล่าไม่มีอะไรกลับก็ได้เว้ย
ก็ปลูกข้าวรักโลกไง อยากได้ไอเดียดีๆไม่ใช่เหรอ
พี่รันพี่รัน
ว่า
ผู้ใหญ่มาปรึกษาพี่เรื่องของดีเสนอ APEC แล้ว
ระยะเวลาที่ต่างชาติมาประชุมและพักอาศัยอยู่ที่บ้านเรา เราก็เสิร์ฟอาหารไทย ซึ่งเป็นอาหารที่เลื่องชื่อและอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้ว และทุกๆมื้อที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์นี่แหละคือโอกาสของเราที่พวกเขาจะได้สัมผัสกับข้าวรักโลกแล้วยิ่งถ้าเขาได้รู้ว่าข้าวที่กินเข้าไปไม่ได้เป็นข้าวที่ปราศจากกับสิ่งแวดล้อมอีกแล้วแต่มันเป็นข้าวที่ปลูกด้วยความรักและห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมนั่นแล้วก็พวกเขาจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหน
เศรษฐกิจเราจะโตพรวดพราด อย่าลืมนะ นี่มันราชันรวงข้าวของเรา
เอา แล้วทำไมข้าวต้องลักขโมยโลกด้วยล่ะ
รักโลก ข้าวรักโลก
ข้าวรักโลก
ข้าวรักโลกคือวิถีนาใหม่ที่ข้าปลูกและพยายามผลักดันชาวนาให้ปลูกในแบบรักษาความสะอาดต่อโลกมาตลอดแม้ในชุมชนเราจะยังมีน้อยรายก็ตามทีแต่ปัจจุบันนาประเทศเนี่ยกำลังจะแผ่ขยายไปเป็นนารักโลกในทุกๆตารางนิ้ว
อ๋อเป็นวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิมนี่เอง
การปลูกข้าวแบบเดิมๆจะมีน้ำขังอยู่ในนาตลอดเวลาทำให้เกิดก๊าซมีเทน และก๊าซมีเทนนี่แหละเป็นก๊าซเรือนกระจกที่รุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึงยี่สิบแปดเท่า
มีหน้าเราทุกวันนี้ระบบนิเวศมันถึงได้เกลี้ยกล่อมจัง
การใช้เครื่องสูบน้ำเข้านา มันก็ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมันจะไม่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกได้ยังไงส่วนตอซังและฟางข้าวก็เผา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 มันเข้าไปจนควันพิษเต็มอากาศไปหมดแล้ว
แสดงว่าปลูกข้าววิธีใหม่นี่มันแก้ปัญหาพวกนี้ได้ใช่ไหม
หนึ่งเราต้องปรับหน้าดินด้วยเลเซอร์หน้าดินจะได้เรียบเสมอกันประสิทธิภาพในการลดก๊าซเรือนกระจกของขั้นตอนการทำนาต่อๆไปก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราหันมาทำนาแบบเปียกสลับแห้งก็จะเช็คปริมาณน้ำในนาได้ซึ่งจะส่งผลต่อการกำหนดน้ำในนาโดยที่เราให้น้ำเฉพาะเวลาที่ข้าวต้องการและงดให้น้ำได้ตอนที่ไม่จำเป็นแค่เนี้ยน้ำก็จะไม่ขังในนาตลอดเวลาเหมือนแต่ก่อนละเราขอเสนอท่อมหัศจรรย์ที่มีรูอยู่รอบตัวทำให้คุณสามารถเช็คปริมาณน้ำในนาได้เพียงคุณโทรมาหาเราภายในสิบนาทีนี้รับไปเลยครับผมฟรีทันทีครับพอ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 เมื่อทำตามขั้นตอนที่กล่าวมาน้ำก็ใช้น้อยลงเครื่องสูบน้ำก็ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงก๊าซเรือนกระจกก็น้อยลงตามไปด้วย สาม พาดินไปหาหมอจะได้วิเคราะห์ว่าดินของเราต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่จะใช้ที่จำเป็นเท่านั้นก๊าซไนตรัสออกไซด์จากดินจะได้ไม่ส่งผลต่อสภาวะโลกร้อน สี่ ฟังและต่อสั่งใช้น้ำหมักย่อยสลายแทนการเผาเชื่อ แอะก็เผาเผาเผาพูดแล้วก็น่าโมโหเฮ้ย
โอ้ไม่น่าเชื่อ ว่าแกจะคิดค้นวิธีปลูกข้าวได้ดีขนาดนี้
จะบ้าเหรออบรมมาจากศูนย์วิจัยข้าวสังกัดกรมการข้าวต่างหากถึงเวลาที่ผู้บริโภคทั้งโลกจะเปลี่ยน mindset แล้ว
Yes และออเดอร์เราจะพรวดพราดปังปุริเย่อย่างแน่นอน
ถ้าผู้บริโภคหันมากินข้าวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโลกใบนี้ก็จะยิ้มไม่หุบแน่นอน
เราจะกลายเป็นต้นแบบของชาวนาโลกทั่วโลกจะต้องมาศึกษาดูงานที่เรา
ต้นทุนเรื่องข้าวเราน่าเชื่อถืออยู่แล้วพูดอะไรไปโลกย่อมพร้อมสนอง
ไม่น่าเชื่อเลยถึงโอกาสจริงๆแล้วเหรือเนี่ยที่ประเทศของเราจะผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตไปพร้อมกับ APEC โดยที่โลกไม่ต้องคลุกฝุ่นอีกต่อไปถึงโอกาสจริงๆแล้วเหรือเนี่ยที่เราพร้อมจะเป็นเจ้าภาพและเป็นผู้นำในการสร้างความมั่นคงทางอาหารผ่านเมล็ดข้าวรักโลก
ข้าวไทยข้าวไทยจงเจริญข้าวไทยข้าวไทยจงเจริญ
ชาติและสิ่งแวดล้อมสำคัญกับเรื่องของเรา นี่ก็เคลียร์ไปแล้ว
และเรื่องของเราล่ะก็เคลียร์เมื่อไหร่ดีล่ะ